รายการพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ ยี่สิบสี่ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็น ยังคงเป็น เรื่องราวของ พระปรมาจารย์เว่ยหลางนะครับโดยใช้ชื่อว่าชีวิตมหัศจรรย์ บนความบังเอิญของเว่ยหลาง ตอนที่หกนะครับ ต่อจากตอนที่แล้ว วันนี้ก็ จะขอเริ่มต้นด้วยสโลกธรรมของผู้รู้แจ้งต่อจิตเดิมแท้ สโลกธรรมที่เปรียบเสมือนปริศนาธรรมหรือโกอาน ที่เกิด จากการประจักษ์แจ้งต่อธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ซึ่งหนุ่มเว่ยหลางเขียนไว้บนกำแพงคู่กับสโลกธรรมของภิกษุซินเซาหรือเสงซิ่วนั้น ล้วนแต่ส่งผลให้ผู้คนในอารามและนอกอาราม มิเพียงตื่นเต้นและส่งเสียงสรรเสริญเจ้าของสโลกธรรม ทว่ายังโจษจันด้วยความประหลาดใจยิ่ง ต่อภูมิธรรมภูมิจิตของหนุ่มจากแดนใต้ ว่าแม้แต่เขาเป็นผู้ไม่รู้หนังสือแต่กลับมีปรีชาญาณอันลึกซึ้งอย่างยิ่ง กระทั่งเพียงไม่กี่วันต่อมาเสียงโจษจันหรือเสียงที่เลี่ยงลือ ก็ยังก็ดังไปถึงหูพระสังฆนายกองค์ที่ห้าหงเหยินอย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อพระสังฆ ปรินายก หงเหยิน เดินไปยังผนังที่จารึกสโลกธรรมของหนุ่มเว่ยหลางดังกล่าวปรากฏว่า หลังจากท่านอ่านสโลกธรรมนี้แล้ว ก็รู้สึกได้ทันทีว่าผู้เขียนคือหนุ่มเว่ยหลางมีปัญญาญาณ สามารถเข้าถึงสัจธรรมสูงสุดคือสัจธรรมที่พ้นไปจากโลกียธรรมสู่โลกุตตรธรรม เหนืออื่นใดพระสังฆนายกหงเยินยังครุ่นคิดอีกว่าบัดนี้ท่านได้พบบุคคลที่สืบทอดหลักธรรมคำสอน ของพุทธศาสนานิกายทยานาชาญหรือเซน อีกทั้งเป็นผู้เหมาะสมที่จะได้รับมอบบาตรและผ้ากาสาวพัสตร์ พร้อมตำแหน่งพระสังฆนายกต่อจากท่านแล้ว แต่กระนั้น พระสังฆนายกหงเยินรู้ดีว่าหนุ่มเว่ยหลางกำลังมีภัย จากผู้ทุศีลหรือผู้ลิษยา อีกทั้งยังหวั่นเกรงว่าจะมีผู้ที่ช่วงชิงบาทและผ้ากาสาวพัสตร์ไปครอบครอง ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของหนุ่มเว่ยหลางผู้ ผู้เขียนสโลกธรรมนี้ ส่งผลให้ พระสังฆนายก หงเยิน จึงต้องปกปิด มิให้ผู้ใดรู้รู้ว่าหนุ่มเว่ยหลางคือผู้ที่เหมาะสม หรือควรได้รับผ้ากาสาวพัสพร้อมบาตร รวมทั้งเหมาะสมที่จะได้รับมอบหลักธรรมอันเร้นลับ แห่งนิกายทยานะชาหรือเซน พร้อมกับตำแหน่งพระสังฆนายกองค์ที่หก นอกเหนือจากนี้พระสังฆนายกหงเยินก็ได้กล่าวสั้นๆ กับผู้ที่มุ่งอ่านสโลกธรรมดังกล่าวว่า ผู้เขียนสโลกธรรมนี้หาได้พบทางแห่งพุทธะไม่ หมายถึงหนุ่มเว่ยหลางผู้แต่งสโลกธรรมดังกล่าวนี้ ยังไม่แจ่มแจ้งต่อสภาวะจิตเดิมแท้นั่นเอง และเมื่อกล่าวจบพระสังฆนายกองค์หงเยินก็ถอดรองเท้าลบสโลกธรรมดังกล่าวนี้ทิ้งทันที เหตุผลสำคัญที่ พระสังฆนายกหงเยินต้องลบสโลกธรรมของหนุ่มเว่ยหลางด้วยรองเท้าเนื่องเพราะ ต้องการแสดงให้ผู้คนในอารามและนอกอารามเข้าใจว่าหนุ่มเว่ยหลางผู้แต่งสโลกธรรมบทนี้ยังไม่ได้ ค้นจิตเดิมแท้ หนังสือสูตรของเว่ยหลางสำนวนแปลภาษาจากภาษาอังกฤษของพุทธทาสภิกขุ กล่าวถึงหนุ่มเว่ยหลางได้ ได้สร้างความประหลาดใจแก่ผู้คนอันเป็นผลมาจากการแต่งสโลกธรรมฟาร์มตอนหนึ่งว่า เมื่อหนุ่มเว่ยหลางแต่งสโลกไว้บนผนังแล้ว ทั้งพวกลูกศิษย์และคนนอกทุกคนที่อยู่ที่นั้นต่างพากันประหลาดใจอย่างยิ่ง จิตใจเต็มตื้นไปด้วยความชื่นชม พวกเขาพากันกล่าวแก่กันและกันว่าน่าประหลาดเหลือเกินไม่ต้องสงสัยเลยเราไม่ควรตัดสินใครว่าเป็นอย่างไรด้วยการเอารูปร่างภายนอก เป็นประมาณ มันเป็นได้ มันเป็นไปได้อย่างไรกันหนอ ที่เราพากันใช้สอย โพธิสัตว์ผู้อวตาร ให้ทำงานหนักให้แก่เรามานานถึงเพียงนี้ เมื่อพระสังฆนายกหงเยินเห็นคนเหล่านั้นพากันเต็มตื้น ไปด้วยความมหัศจรรย์ ใจ ท่านจึงเอารองเท้าลบสโลกซึ่งเป็นของหนุ่มเว่ยหลางออกเสีย เนื่องเพราะหากไม่ทำเช่นนั้นพวกคนที่มักอิจฉาริษยา จะพากันทำร้ายเขา พระสังฆนายกแสดงความรู้สึกบางอย่างออกมาซึ่งทำให้คนเหล่านั้นพอใจ และทุกคนเข้าใจว่าแม้ผู้เขียนสโลกอันนี้ก็ยังไม่ใช่ผู้ที่เห็นแจ้งจิตเดิมแท้เหมือนกัน ขออธิบายเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยว่าสโลกธรรมอันเรื่องอันลือเรื่องลือเรื่อง ทั้งของหนุ่มเว่ยหลางและของภิกษุซินเซาดังกล่าวนี้ ล้วนชี้ให้เห็นถึงสองแนวทางแห่งความเข้าใจต่อหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นั่นก็คือแนวทางหนึ่งเป็นแนวทางของการฝึกอบรมจิต ให้สะอาดสงบสว่างซึ่งเป็นแนวทางที่ภิกษุ ซินเซากำลังประพฤติปฏิบัติธรรมในขณะนั้นนั่นเอง นั่นก็หมายความว่าผู้ที่เชื่อมั่น ตามแนวทางของภิกษุซินเซาคือผู้ที่เห็นว่าจิตเป็นธรรมชาติที่อยู่จริงที่มีอยู่จริง และหากต้องการให้จิตบริสุทธิ์หรือสงบหรือว่างจากกิเลสตัณหาอาจใช้วิธีนั่งสมาธิเพื่อชำระ จิตด้วยความเชื่อที่ว่าจิตนั้นสามารถชำระล้าง สิ่งสกปรกในจิตให้สะอาดได้ ตามที่ตนนึกคิดปรุงแต่ง เหนืออื่นใดผู้ที่เชื่อตามแนวทางนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้มีความพยายาม ที่จะใช้สติปัญญาสัมปชัญญะ <coughs> กำกับจิตทุกย่างก้าวไม่ว่าเดินยืนนั่งนอน ผู้นั้นต้องประพฤติปฏิบัติด้วยอาการสำรวมระมัดระวังกายและจิตตลอดถึงมุ่งกระทำให้จิตสงบหรือให้จิตคิดปรุงแต่งมิให้จิตคิดปรุงแต่งซึ่งล้วนแต่เป็นการกระทำเพื่อเป้าหมายอย่างหนึ่งอย่างใดทั้งสิ้น นี่คือจบ ตอนหนึ่งนะครับ คือตอนสโลกธรรมของผู้รู้แจ้งต่อจิตเดิมแท้ หัวข้อต่อไปคือจิต เป็นอิสระคือไร้ ภาวะผูกพันสิ่งใดนะครับ ในการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนของชาวพุทธนิกายทยานะฌานหรือเซนนั้น มีเอกลักษณ์ในการถ่ายทอดแตกต่างจากแนวทางของชาวพุทธเถรวาท เฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธ ทยานะฌานหรือเซน เห็นว่าทุกสรรพชีวิตมีพุทธะ ที่ไม่แตกต่างกัน แต่ ความแตกต่างทั้งหลายเกิดขึ้น ย่อมนำไปสู่การกระทำที่ผิดๆนั่นเอง ส่วนการตรัสรู้หรือการบรรลุธรรมแบบนิกายทยานะฌานหรือเซนนั้น ก็มิใช่อะไรอื่นหากแต่เพียง ตระหนักรู้ถึงสรรพสิ่งว่าไร้สภาวะและไร้ลักษณะใดๆกระนั้นผู้ตรัสรู้หรือผู้บรรลุ ก็มิใช่เป็นผู้ตรัสรู้แต่อย่างใด แต่ก็มิได้ หมายความว่าเป็นผู้ตรัสรู้หรือมีผู้บรรลุจริงหรือไม่จริง เฉพาะอย่างยิ่งเพียงแต่ผู้บรรลุ นั้น เท่านั้นที่ไม่มี ทว่าแม้แต่ธรรมที่บรรลุถึงได้ก็ไม่มีเช่นเดียวกัน หมายความว่าทั้งผู้บรรลุ และธรรมที่บรรลุล้วนแต่เป็นถ้อยคำหรือภาษาตามสมมุติของชาวโลก เช่นมีผู้บรรลุหรือไม่บรรลุต่อสภาวะธรรม ต่อสภาวะหนึ่งสภาวะใดเป็นต้นแท้จริงแล้วหาได้มีผู้ใดเป็นผู้ประพฤติธรรม และไม่มีผู้ใดบังเกิดมรรคผลแห่งการ ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติธรรมที่เรียกว่าพุทธกับผู้บรรลุกันก็หาไม่ หามีไม่ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระสูตรที่ชื่อวัชระเฉติกาปรัชญาปริตาหรือ ที่ท่านเว่ยหลางเรียกว่ามหาปรัชญาปรมิตาหรือวัชรสูตรตอนหนึ่งว่า เราตถาคตจักต้องสั่งสอนชี้ทางให้บรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น บรรลุนิพพานได้วิมุตติบังเกิดจิตหลุดพ้นเป็นอิสระ ไม่ผูกพันกับภาวะใดๆกระนั้นหากเมื่อใด มหาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงซึ่งไม่มีปริมาณไม่มีที่สุด ไร้ขอบเขตและ สุดขนานับนี้ บรรลุถึงความเป็นอิสระไร้ภาวะผูกพันใดๆแล้วเราตถาคตย่อมไม่คิดเลยว่ามีสรรพสัตว์ใดๆเป็นผู้บรรลุหรือสำเร็จนิพพานได้วิมุตติเพราะเหตุที่ว่า หาได้มีสรรพสัตว์ใดจิตหลุดพ้น จิตหลุดพ้น หรือบรรลุถึง จิตหลุดพ้นหรือบรรลุถึง ความอิสระ จากภาวะใดๆหรือสำเร็จนิพพานได้วิมุตติใดๆไม่ เมื่อพินิจพิจารณาเนื้อหาแห่งสาระแห่งวัชรสูตรซึ่งเป็นสัจธรรมที่พระเจ้าตรัสไว้ย่อมเป็นสิ่งยืนยันว่าพระองค์ไม่ได้มุ่งหมายให้มนุษย์และสรรพสัตว์ ต้องแสวงหาหรือต้องกระทำหรือไม่ต้องแสวงหาหรือไม่ต้องกระทำ เพื่อบรรลุถึงสิ่งใดหรือภาวะใดหรือบรรเกิดมรรคผลใดก็มิใช่ทั้งนั้น ทั้งสิ้น สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงชี้แนะก็คือ มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพหรือมีปัญญาญาณที่ทัดเทียมกัน ในการหยั่งรู้หรือตรัสรู้นั่นคือมนุษย์และสรรพสัตว์ล้วนแต่มีโอกาสที่จะบรรลุถึงหรือบังเกิดความเข้าใจอย่างถูกต้องท่องแท้ ว่าสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ มีคุณลักษณะแห่งความว่างหรือว่างจากลักษณะและสภาวะใดๆ หมายความว่าสั่งสอน หรือชี้นำให้เวไนยสัตว์พึงประจักษ์แจ้ง หรือเห็นแจ้ง ต่อธรรมชาติแห่งตน ว่าไร้สภาวะหรือไร้ลักษณะแห่งความเป็นตัวตนเป็นบุคคลเป็นสัตว์และเป็นชีวิตใดๆซึ่งผู้ที่เห็นเช่นนี้แม้ชั่วเวลาเสี้ยววินาทีเดียวเท่านั้นผู้นั้นก็สามารถเห็นแจ้งต่อจิตเดิมแท้ได้โดยตลอดกาล นั่นก็คือ ผู้ใดผู้นั้นประจักษ์แจ้งต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ว่าเสมือนความว่างที่ปราศจากสภาวะและลักษณะใดๆ ส่งผลให้จิตผู้นั้นเป็นอิสระจากสิ่งร้อยลัด หรือสังโยชน์ หรือจิตมีวิมุตติหลุดพ้นจากสิ่งร้อยลัดไปตลอดกาล ผู้ใดเข้าใจหรือเห็นแจ้งต่ออริยสัจธรรมเช่นนี้ก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ละความเห็นผิดเกี่ยวกับตัวตน ละวงเล็บละสักกายทิฏฐิและผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นพระโพธิสัตว์หรือเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งซึ่งความหมายทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็เพื่อจะนำไปสู่ความเข้าใจ หรือเข้าสู่การรู้จัก ถึงสภาวะแห่งจิตเดิมแท้หรือจิตพุทธะนั่นเอง อีกทั้งเพื่อ ให้ประจักษ์แจ้งว่าเพราะความคิดนึกปรุงแต่งจึงบังเกิดความมีความเป็นและความไม่มีไม่เป็นแห่งสรรพสิ่งซึ่งล้วนแต่เป็นหลักธรรมคำสอนของพระสังฆนายกองค์ที่ห้าหงเหยิน และพระสังฆนายกองค์ที่หกเหวยหลาง ทั้งนี้หลักธรรมคำสอนของท่านทั้งสองดังกล่าวมีอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้ว ขอย้ำว่าผู้ที่เข้าใจหรือรู้จักสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตนั้น ย่อมประจักษ์แจ้งชัดว่า จิตของมนุษย์นั้นเป็นแต่เพียงสมมุติว่าจิตแท้จริงแล้วไม่มีจิตไม่ แล้วไม่มีจิตก็ไม่ใช่หรือมีจิตก็ไม่ใช่เป็นแต่เพียงสมมุติภาษาและถ้อยคำเพื่อหรือเพื่อเป็นเพียง คำที่บัญญัติเรียกสิ่งหนึ่งว่าจิตหรือจิตเดิมแท้หรือพุทธภาวะหรือจิตหนึ่งเท่านั้น ด้วยเหตุนี้พระสังฆนายกเว่ยหลางและปรมาจารย์แห่งพุทธศาสนานิกายทยานะชาญและเซน ทุกท่านจึงสอนว่าจิตที่เปรียบเสมือนความว่างนี้มิอาจทำให้เป็นเช่นไรได้ เช่นไม่อาจทำให้สะอาดหรือทำให้มันสกปรกหรือทำให้จิตเป็นภาวะใดๆได้เป็นต้น นั่นก็คือจิตไม่มีทั้งความแปดเปื้อนและความบริสุทธิ์หรือจิตไร้ความบริสุทธิ์และไร้ความสกปรกทั้งสิ้น ดังนั้นการปฏิบัติธรรมก็เพื่อที่จะบรรลุถึงธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะและแม้ในการเผยแผ่หลักธรรมคำสอน ชาวพุทธนิกายทยานะชาญหรือเซนก็เผยแผ่ เพียง เรื่องเดียวคือธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะ เฉพาะอย่างยิ่ง กล่าวถึงสภาวธรรมแห่งความเป็นพุทธะว่าหาพบได้ที่จิตเพราะพุทธะก็คือจิตจิตก็คือพุทธะนั่นเองซึ่งเป็นคำสอนที่ตรงกับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าดังปรากฏอยู่ในคัมภีร์หรือพระสูตรต่างๆนั่นเอง สรุปว่าสรรพสิ่งหรือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงหรือธรรม ในจักรวาล ล้วนประกอบด้วยความว่างสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมิได้เป็นอะไรหรือมิได้มีลักษณะและสภาวะใดๆที่เรียกว่าอนัตตา หรือสรรพสิ่งว่างจากสภาวะและลักษณะใดๆเรียกว่าสุญญตาหรือความว่าง จบนะครับ อีกตอนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตอนที่ ว่าด้วยจิตเป็นอิสระคือไร้ความผูกพัน สิ่งใดนะครับ เอาละครับผมก็ได้ อ่าน มาถึงตอนที่ หกนะครับในวันนี้นะครับ ก็ขอ จบนะครับ แค่นี้นะครับ ก่อนจบก็เช่นเดิมนะครับท่านผู้ฟังท่านใดที่ สงสัยนะครับ ที่สงสัยอยากจะ พูดคุยนะครับ อยากจะได้พูดคุย อยากจะพูดคุย หรือสอบถามข้อสงสัยติดต่อผมได้ที่หมายเลขนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ วันพรุ่งนี้ พบกันใหม่นะครับในรายการพุทธแบบเซนและยังคงเป็นเรื่องชีวิตมหัศจรรย์บนความบังเอิญของเว่ยหลางหรือปรมาจารย์เว่ยหลางสังฆนายกองค์ที่หกของจีนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ